สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ วันที่ 16 สิงหา 2567ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเนาะลาวพัฒนาก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ว่าออกอีหยังบางคนก็ได้ฟังบางคนก็ได้เบิงบางคนก็บ่ได้ฟังบางคนก็บ่ได้เบิงพี่น้องนะครับพ่อใจดีก็เอามา คุยหลังลาวพัฒนาออกพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดี พ่อใจดีก็เว้าไปใน ช่องพ่อใจดีแล้วอาจารย์ ใดสำนักใดเข้ามื้อนี้พ่อใจดีลงคลิปลาวพัฒนาอยู่2อาจารย์พี่น้อง นะครับลงลาวพัฒนาอยู่2อาจารย์พี่น้อง ที่ว่ามั่นคงและใส่ได้พี่น้องนะครับเนาะ สุดยอดบอกได้ว่าสุดยอดพี่น้องนะครับ บ่ต้องกลับอีกแล้วพี่น้องตรงตรง พี่น้อง แต่ว่าซองละแสนพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดหยังพี่น้องนะ ซองละแสนบ่เข้าเลยพี่น้องบ่ไกลเลยเนาะ บ่มีจักอันเลยพี่น้องเนาะ ซองละแสน พี่น้อง389 87 89แล้วก็39บ่มีเลยพี่น้องนะครับปัดสิมีเป็นงวดที่4พี่น้อง งวดที่4เด้อพี่น้องเด้องวดที่4นะครับเลขเล่าที่ออก482076พี่น้องเลข3ตัวก็076พี่น้องนะครับ เลข2ตัวบนก็76พี่น้องเลขล่างก็20พี่น้องครับผมนะครับ พี่น้องครับ ขาดบ่ได้พี่น้อง พ่อใจดีก็ยังเบาใน ช่องพ่อใจดีเนาะ ว่า แนวทางที่ขาดบ่ได้ เนาะ เก่งอีหลีพี่น้องยอมรับว่าเก่งอีหลีสุดยอดอีหลีพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปู่มงคลพี่น้องปู่มงคลสายป่าพี่น้องมาอีกแล้วงวดที่4ติดติดเลยพี่น้องงวดแรกพี่น้องงวดแรกเป็น84พี่น้อง งวดแรก84งวดที่2มา48งวดที่3วันที่14ที่ผ่านมา74พี่น้อง งวดนี้พี่น้องงวดนี้พี่น้องเบิ่งเอา เป็นจังไดพี่น้อง76พี่น้อง มาเต็มเต็มเลยพี่น้องครับ นะครับมาเต็มเต็มเลย พี่น้อง มั่นใจบ่มั่นใจพี่น้องกสิกรไทยใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อย ให้พี่น้องขึ้นเบิ่งเอาพี่น้องว่าเพิ่งมาใส่บ่แม่นได้พี่น้องไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งในคลิปเลยพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิป ว่าเพิ่นมั่นใจปานใดว่าเลขชุดนี้สิเข้าจนใส่หมายเลขบัญชีไว้ให้พี่น้องนะครับ พี่น้องไปเบิ่งเลย นะครับ นี่คือแนวทางของ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องนะครับ วันที่ 16 สิงหาลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง 5 กับ 7 พี่น้อง นะครับ จับคู่ไห่พี่น้องจับคู่ไห่เนาะ จับคู่ไห่ 73 74 76 78 พี่น้อง 5 53 54 56และ57พี่น้องนะครับ สุดยอดของความเก่งสุดยอดของความแม่นยำ สุดยอด บอกว่า บ่รู้ว่าสิสุดยอดแบบใดเลยพี่น้อง4 งวดติดติดพี่น้อง นะครับตั้งช่องก็เพิ่งเคยเห็น4 งวดติด ซ้ำกันกับน้องยายาพี่น้องนะครับบ่ต่างกันเลยพี่น้องนะครับ งวดที่แล้ว ก็74พี่น้องเขามา4 งวดติดพี่น้อง มีหลักฐานพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวสิค้นหลักฐานให้พี่น้องเบิ่งว่าจริงบ่จริงเนาะครับพี่น้อง มันหาหลักฐานบ่เห็นพี่น้องค้นบ่ได้ค้นมาให้พี่น้องเบิ่งค้นแต่วันที่9 สิงหาที่ออก84งวดแรกพี่น้องนะครับที่ออก84งวดแรกพี่น้องนะครับผม นะครับมีหลักฐานเบิดครับผมที่เก็บไว้ครับแต่ว่ามันอีกอันซุ่มหนึ่งจะเอาไปไว้ใส่พี่น้องยังหาบ่เห็นเลย นะครับสุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนี้ความจริงคือความจริงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เก็บไว้เดี๋ยวสิค้นหา เก็บมาไว้เป็นหลักฐานย้อนตั้งแต่อันเก่ามาให้เบิ่งพี่น้องนะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณารถว่ามันจริงบ่จริงพี่น้องนะครับ ของปู่มงคล4 งวดติด พี่น้อง นี่เป็นงวดที่4พี่น้อง นะครับตั้งแต่4ตั้งแต่84นี่งวดแรกนี่ งวดแรกคือ84มาแล้วก็มาวันที่12มาวันที่14มาวันที่16ให้ไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อวันที่9วันที่9สิงหาออก84เนาะผมจำได้อยู่วันที่12ออก48พี่น้อง วันที่14ออก74ตรงๆพี่น้องนะครับ ของปูนี่ตรงๆเลยนะครับเนาะ แล้วกลับมาวันที่16พี่น้อง76ตรงๆพี่น้องนะครับ เนาะ แม่นยำพี่น้องสุดยอด สุดยอดพี่น้องผู้ใดติดตามผมก็บอกว่าติดตามปู่มงคลเด้อผมก็ยังบอกว่าให้ติดตามจับตาปู่มงคลไว้ พี่น้อง ให้จับตาติดตามปู่มงคลไว้ เนาะ พี่น้อง FC ก็คือสิบ่ ผิดหวังพี่น้องเพราะว่าลาวพัฒนามื้อนี้พ่อใจดีให้แค่2อาจารย์พี่น้องที่ว่ามั่นใจเชื่อใจได้ให้2อาจารย์ บ่ให้หลายพี่น้องนะครับเอาที่ว่ามั่นใจที่สุดเอามาให้พี่ให้น้องบ่ต้องไปเบิ่งหลายสำนักบ่ต้องไปเบิ่งหลายอาจารย์นะพี่น้อง เพื่อหยังเพื่อพี่น้องสิได้เข้าใจเพื่อพี่น้องสิบ่ได้สับสน หลายตัวหลายสำนักพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ถึงบอกว่า บ่ให้ เบิ่ง หลายอย่างหลายแนวพี่น้องมั่นใจ สำนักใดที่ว่าไว้ใจได้มั่นใจได้เอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องมีความมั่นใจ เนาะ แต่ว่าเลขไทยพี่น้องก็ถือบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง28พ่อใจดี3จุดสูตร1สูตร2สูตร3เขาเบิด นะครับ อันนี้พ่อใจดีก็ภูมิใจพี่น้องที่พี่น้องมีความสุขเนาะพี่น้องมีความสุขพี่น้องมีโชคดีมีชัยมีโชคมีหมานพ่อใจดีก็มีความสุขแล้ว จังใดก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำแน่ก็แล้วกันพี่น้องนะครับจังใดก็ขอฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันแนวทางมีเขามีหลุด พี่น้องนะครับ ซองละแสนพี่น้องนะครับก็พลาดไปเสียดายอยู่พี่น้องมันก็7887เนาะ อันนี้ก็พลาดไปพี่น้องก็บ่เป็นหยัง แก้ไหมพี่น้อง แก้ไม่ได้ บ่ต้องเสียใจพี่น้องนะครับอย่าเสียใจ เนาะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะผู้ใดมักสำนักใดให้ติดตามกดติดตามพี่น้อง นะครับ มักสำนักนี้กดติดตามและแคปหน้าจอไว้เอาไว้พิสูจน์หลังหวยออก ว่าเข้าหรือหลุดเฮาสิได้ติดตามเพิ่นไปตลอดมันจะบ่ได้สับสนมั่นใจอาจารย์ใด ให้พี่น้องจับตาอาจารย์นั้นไว้พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับงวดวันที่16สิงหา2567ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง5กับ7มา7เด้อ มา7พี่น้อง นะครับงวดที่4แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้73 74 76เข้า76ตรงตรงไม่มีกลับพี่น้อง78 53 54 56และ57พี่น้อง นะครับพี่น้อง พี่น้องครับพ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสมิละหลังลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นพี่น้องคุยกันหลังลาวพัฒนาออกเช่นเคยทุกวันพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้อง วันจันทร์พี่น้องเจอกับพ่อใจดีไหมปู่มงคลจำไว้ได้พี่น้องนะปู่มงคลพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ